สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสุ่มเพชรเว็บ Lucky Store นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะสุ่มเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ
Okay.
ก็สามารถดาวน์โหลดทั้ง Google Play แล้วก็ App Store ได้แล้วนั่นเองนะครับขั้นแรกเราไปเติมเครดิตกันก่อนนะครับ ช่องทางการเติมเครดิตนะครับ ก็มีทั้งหมด แปด ช่องทางนะครับ โคตรเยอะนะครับน้องก็สามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะครับ
Okay.
เดี๋ยววันนี้พี่จะมาแนะนำนะครับสำหรับ True Wallet คิว อาร์ Code นะครับให้น้องกดเข้าไปที่นะครับ Wallet คิว อาร์ Code นะครับสังเกตนะครับมันจะมีคำว่าฟรีค่าธรรมเนียมนะครับเอออันไหนที่มีแบบฟรีค่าธรรมเนียมนะครับให้น้องกดเข้าไปนะครับเมื่อน้องๆกดเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับคนไหนที่ทำไม่เป็นนะครับน้องก็สามารถกดดูวิธีการใช้งานระบบได้เป็นแบบนี้นะครับคนไหนที่เข้าใจแล้วก็กดปิดนะครับก็จากนั้นนะครับเราก็ระบุจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าเว็บไปนะครับพี่หนึ่งร้อยบาทนะครับจากนั้นนะครับให้กดยืนยันการทำรายการนะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับนี่ครับ success นะครับรู้ว่าสำเร็จนะครับก็จะขึ้น pop up แบบนี้มานะครับนี่นะครับ คิว อาร์ Code แบบนี้เลยนั่นเองนะครับน้องจากนั้นนะครับให้น้องถ่ายรูปหน้าจอนะครับคนไหนที่มี
Okay.
iPhone ก็สามารถแคปรูปหน้าจอตามแบบพี่ได้เลยนั่นเองนะครับเปิดแอป True Wallet ขึ้นมานะครับมันจะมีคำว่าสแกนนะครับให้น้องกดเข้าไปนะครับ
Okay.
จากนั้นนะครับให้เลือกรูปภาพนะครับจากนั้นนะครับกดเข้าไปนะครับนี่นะครับเรียบร้อยนะครับการทำรายการสำเร็จง่ายๆแบบนี้นะครับน้องๆโคตรง่ายครับก็ในส่วนของเครดิตนะครับเข้ามาแล้วนะครับไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับสำหรับวิธีการเติมเงินแบบ คิว อาร์ Code นั่นเองนะครับก็โอเคครับน้องๆเดี๋ยวเรามาสุ่มเพชร
Okay.
Free Fire กันนะครับก็ครั้งละสิบเครดิตนะครับโอ้โหได้สามร้อยสิบสี่ diamond นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเพชรเข้าเลยหรือเปล่านะครับนี่นะครับเพชรเด้งเข้าเลยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับคนไหนที่ได้แบบนี้นะครับอาจจะหยุดก็ได้นะครับว่าอาจจะสุ่มต่อแบบพี่ก็ได้นะครับน้องๆเดี๋ยวลองไปสุ่มกันดูนะครับนี่ครับ หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับโอ้ยนี่เพชรเด้งเข้าตัวแล้วก็ได้รับไอเทมทันตาเลยนะครับนี่นะครับน้องๆโหเด้งแบบนี้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับสำหรับเว็บ
Okay.
Lucky Store นะครับน้องๆถ้าเกิดไม่เชื่อพี่นะครับน้องๆลองไปสุ่มเว็บอื่นแล้วก็ลองกลับมาสุ่มนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับโอ้โหเกินถ้าเกิดคนไหนที่ได้เยอะแบบนี้นะครับก็แนะนำให้หยุดกันนะครับคนไหนที่แบบนี่ <laughs> คนไหนที่ไม่หยุดมันจะเป็นแบบนี้นะครับเออก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ Lucky Store นั่นเองนะครับก็ในส่วนของเว็บ Lucky Store นะครับน้องลองไปสุ่มกันดูนะครับคนไหนที่โชคดีแบบพี่นะครับก็อาจจะได้เพชรเยอะๆแบบนี้นะครับพี่ก็ได้มาประมาณ สี่พัน กว่าเพชรนะครับเว็บเปิดมายาวนานนะครับสุ่มเพชร Free Fire ต้อง Lucky Store เท่านั้นนะครับน้องๆ
Okay.
สวัสดีครับสวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่อง เอส คิว ไฟว์ นะครับเหมือนเดิมนะครับน้องอยู่กับ
Okay.
พี่บิ๊กสุดหล่อนั่นเองนะครับคนไหนที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวมาอัปเดตในส่วนของกิจกรรมนะครับหมัดถ่านไฟนะครับเออเป็นชื่อใหม่นะครับหมัดถ่านไฟนะครับว่าหมัดเพลิงนะครับอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมนะครับเราจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับแล้วก็
Okay.
ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกิจกรรมกันนะครับ ก็ขออนุญาตรีวิว Lucky Royale ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นในส่วนของ Max สิบ นะครับ ตัวนี้เป็น skin ใหม่นะครับ มีเอฟเฟกต์ แบบนี้เลยนะครับ โคตรสวยนะครับน้องๆเป็น skin ที่ประมาณที่สองแล้วหรือเปล่านะครับสำหรับ Max สิบ นะครับ ตัวนี้พี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เพราะว่า damage มันน้อยนะครับ ก็คนไหนที่อยากได้นะครับในส่วนของตั๋วการันตีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ เพื่อจะการันตีในส่วนของ skin ปืนกระบอกนี้นะครับ พี่มีบัตรฟรีอยู่ สิบหก ใบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ม่วงล้วนนะครับ ไม่น่าจะออกนะครับ โอ้โห โอ้โห ไม่ได้นะครับ ก็เหลืออีก หก ใบนะครับ แล้วก็รับฟรีหนึ่งใบนะครับ เจ็ด ใบนะครับ อือหือ ไม่ได้นะ โอเคนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ damage สอง อ่า damage หนึ่งนะครับ แม่นยำสอง แล้วก็ลด magazine นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ สำหรับความแม่นยำบวกถึงสองนะครับ damage เพิ่มมานิดหน่อยนะครับ คนไหนที่อยากได้ก็มาจัดกันนะครับ สำหรับ Max สิบ ตัวนี้นะครับ มาดูอีกหนึ่งอันนะครับ Lucky Royale นะครับ Diamond Royale ใหม่นะครับ Pack Lotus Border นั่นเองนะครับ เป็นในส่วนของชุดเซตดอกบัวนะครับ
Okay.
น้องๆ อันนี้ไม่ใช่ผีเสื้อนะครับ โลตัสแปลว่าดอกบัวนะครับ เออ กีบดอก อ่า กีบดอกอะไรนะ ราชินีดอกไม้นะครับ เออ โอเคนะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ เสื้อกางเกง รองเท้า แล้วก็ทรงผมนั่นเองนะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ น้องๆ คนไหนที่อยากได้นะครับ เป็นสายผู้หญิงนะครับ ชอบแต่งตัว แฟชั่นนะครับ ก็ห้ามพลาดนะครับ สำหรับเซตดอกไม้เซตนี้นะครับ ก็พี่มีบัตรฟรีอยู่ เก้าสิบหก ใบนะครับ เดี๋ยว เราลองมาสุ่มกันดูเล่นๆนะครับ ก็ชุดนี้ถ้าเกิดได้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าพี่เล่นในส่วนของตัวละครผู้ชายนะครับ มาสุ่มกันนะครับ สิบ ครั้งนะครับ ครั้งแรกออกหรือเปล่านะครับ อ่า มีสีทองด้วยนะครับ สี สีทองมันจะไม่ใช่นะครับ มันจะส่วนมากจะเป็นสีม่วง อ่า สีทองเป็นแว่นตานะครับ ต่อเลยนะครับ อีก สิบ ครั้งนะครับ ได้ไหมเอ่ย ไม่ออกนะครับ ต่อไปนะครับ อีก สิบ ครั้งนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ สำหรับเซตนี้นะครับ Lotus Border นะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ สำหรับเซตดอกไม้นะครับ ก็ สี่ ชิ้นนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนั่นเองนะครับ คนไหนที่อยากได้ก็มาจัดกันนะครับ สำหรับผู้หญิงสายแฟชั่นนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูกิจกรรม top up กันเล็กน้อยนะครับ คนไหนที่ยังไม่ได้เติมนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็กิจกรรม สาม วันนะครับ เติมเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรรับในส่วนของรองเท้าเป็ดแดงนั่นเองนะครับ Draki Sandal นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับตัวนี้ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับคนไหนที่อยากเติมเพชรนะครับแล้วยังไม่มีร้านเติมเพชรนะครับก็สามารถมาเติมกับพี่ได้นะครับโปรโมชั่นเมลพาสตามนี้นะครับตัวนี้กำลังลดราคาอยู่นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับคนไหนที่อยากได้ก็มาต้องมาเติมกับพี่แล้วนะครับถ้าเกิดเพชรติดแดงเรารับประกันแก้ให้ฟรีนะครับก็เป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับเรามาดูอัปเดตในส่วนของกิจกรรมใหม่กันนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับไปอัปเดตกันนะครับหมัดถ่านไฟร้อนระอุนะครับปาลูกดอกโดนเป้านะครับสะสมคะแนนเพื่อแลกของรางวัลนะครับตั้งแต่วันที่
Okay.
ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ สาม มิถุนายนนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับนี่นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับเป็นแบบที่พี่ spoil เลยนะครับนี่นะครับ Dark Express นะครับก็น้องสามารถปาเป้านะครับหนึ่งครั้งราคา เก้า เพชรนะครับลดราคา สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ห้า ครั้งนะครับลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแค่ สามสิบเก้า เพชรเท่านั้นเองนะครับก็เดี๋ยวพี่จะลองเล่นให้ดูนะครับว่าจะหมดกี่เพชรนะครับ เก้า เพชรแรกนะครับไม่ได้อะไรเลย <laughs> ต่อไปนะครับ สามสิบเก้า เพชรนะครับมันจะปาทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับแล้วก็สะสมคะแนนนะครับน้องสังเกตข้างบนซ้ายมือนะครับเป็นคะแนนนะครับน้องสะสมคะแนนนะครับเพื่อแลกในส่วนของรางวัลนะครับแต่ในส่วนของหมัดนะครับน้องต้องปาเท่านั้นนะครับ ไม่มีแลกนะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับมาดูกันนะครับว่าพี่จะหมดกี่เพชรนะครับ อืมก็มันไม่มีการันตีนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็น้องๆคนไหนนะครับที่หมดเท่าไหร่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับถ้าเกิดคนดูครบ หนึ่งหมื่น วิวนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาแจกบัตรกรีน่านั่นเองนะครับก็ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปให้พี่ด้วยนะครับ อือหือยังไม่ออกนะครับ ก็ได้มาหนึ่งร้อยสิบห้าแต้มแล้วนะครับ ครบห้าร้อยแต้มแรกในส่วนของชุดผู้ชายนะครับ เอ้าออกง่ายจัด ก็คนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพานะครับในกิจกรรมนี้ก็สามารถทักมาเติมกับพี่ได้นะครับโปรโมชั่นเยอะแยะนะครับน้องๆถ้าเกิดเพชรติดแดงเรารับประกันแก้ฟรีด้วยนะครับแล้วก็มี อาร์ โอ วี ด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับเราหมดไป สองร้อยแปดสิบห้า เพชรเท่านั้นเองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับได้ทั้งหมัดนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดด้วยนะครับ นี่นะครับกระเป๋านะครับอันนี้กล่องศพนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดนะครับโอ้โห สองร้อยแปดสิบห้า เพชรนะครับถือว่าถูกมากๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับคนไหนที่ยังไม่ได้นะครับลองไปเล่นกิจกรรมนี้ดูนะครับก็ตั้งงบไว้นะครับพี่หมดเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบห้า เพชรเท่านั้นเองนะครับไปดูในส่วนของหมัดกันนะครับ ก็เป็นหมัดถ่านไฟนะครับนี่นะครับ นี่ Ember Fist นะครับเราก็ได้ในส่วนของหมัดนี้มาแล้วนะครับ หมดเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบห้า เพชรนะครับถูกๆนะครับน้องๆแล้วก็ไปดูในส่วนของชุดมวยปั้มกันนะครับ นี่เป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋า เอ่อ อีกัวน่านะครับ เออ มิสเตอร์อีกัวน่านะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดนี้นะครับ เฮ้ย ก็เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้พี่มารีวิวประมาณนี้นะครับ หมดเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบห้าเพชรนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของหมัดถ่านไฟนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ก็มาจัดกันนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ในส่วนของคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายเลยของทางห้างเรียกมาก่อนเรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับธาตุปักธงนะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel